สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้บ้านเบสนะผม บ้านเบส ชาแนล คือเก่า ได้ปลาหมึกตัวใหญ่มาย่างสู่แม่กิน เปีย บังโดดเปีย หนวดกระบักใหญ่นะครับผม น้ำจิ้มฝีมืออีแม่เอง ซิมก่อน ขอซิมน้ำจิ้ม
อร่อยมาก สุดยอด
เอา เดี๋ยวปาดนี่ให้แม่ซิมก่อน แม่เอานะ เอาหนวดจ้ะ
หนวด เอาหนวด
หนวด หนวด ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจัดหนวดให้แม่ก่อน นี่แม่อยากกินหนวด
หนวดมันแซ่บ
เอา ผักนำยาย ผักกลับเลยอ่ะ
สุดยอด
นำกันนะ คือกินเป็นตาแซ่บได้เลยนะ
แซ่บแซ่บ
เฮ้ย พี่น้อง ปาด ปลาหมึกตัวใหญ่เลยมันเนี่ย ปลาหมึกตัวนี้นี่ราคา 200 กว่าบาทครับผม ซื้อมาสู่แม่กินตัวเดียวเลย ซื้อมาตัวเดียวแก่นๆ แค่เราก็หวานครับ ลองเนื้อมันมอง ลองเนื้อมัน เอาละ ตัวนี้แล้วก็เอาคำเบิดนี่เลยบ่แม่ ไหวบ่
มันไหว
กินหลายเลย เอา น้อง จัดไป เฮ้ย แม่มา
เพื่อความ
กันนะ
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บได้เจ้าของเฮ็ดเองเนาะ ปลาหมึกกรอบ เอาแบบห่อป่ะแม่ แบบห่อป่ะ นะ เลือกเองครับ เลือกเอง ใส่หน่อยเด้อ ส้ม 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 โอ้ย เดี๋ยวเอาพริกออกให้แม่ก่อน กันยาแล้วเผ็ด <laughs> จัดไป จัดได้ครับ เอ้ย น้ำแน่ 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 <laughs> เอ้ย นะ ไหม้กันรสพ่อไหม้ไปเนี่ย ข้าจะแซ่บเลย เอา ใส่ไหม้ไหม้ก่อน เว้ย ตัวใหญ่ครับเนี่ย แม่กินแซลมอนบ่ กินเป็นบ่ กินบ่เป็นเตียว ดีแล้วล่ะมันแพง <laughs> บ่กินดอกมันแพง เอาของเบสของเบสบัดเนี่ย ตักเลยตอนบักพริก ลาดเลย น้ำในเด้อ ไอ้พ่อไม่ได้อยู่น้ำหนองซ้ำมายังกับเพชรให้วะเนี่ย <laughs> ไอ้อย่างว่าเป็นผู้ต่ำแม่ <laughs> อีแม่เพชรนะบอก เอาแม่ไปกินน้ำก่อน แล้วเป็นน้องกล้ากันแล้วกันให้แม่ไปกินน้ำแป๊บนึงครับแม่เพชรแม่เพชร
กิน
มึงเพื่อ
มาลำไยเลยเก็บปาก
ไงเดี๋ยว ขออนุญาตซ่อนสดเลยกันแล้วกัน บัดนั้นว่าตำน้ำจิ้มเพิ่นว่าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเพิ่นว่า
กินมาลำไยซื้อแซ่บ
แซ่บไปเดี๋ยว ปลาหมึกมา
น้ำจิ้มพร้อม
เดี๋ยว ขอ แบบว่า ราดแครอทกับน้ำจิ้มก่อน เด้อกูล่ะ
กินบ่สิสั่งให้เขาผัดกะเพราบ่ แซ่บอยู่ ลำไยโลนึงกินผู้เดียวก็มัน มันสิอยู่ได้
ดูก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาหยังมาสู่ให้แม่กินบัดนี้ติดตามเด้อติดตาม ขอบคุณคนที่ติดตามนะผมคนที่กด Subscribe ให้เด้อนะผมขอบคุณ หลายๆวันที่1กันยายนเดือนหน้าที่เป็นวันเกิดอีแม่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งสิเซอร์ไพรส์อิหยังเราดีเนาะ กินต่อกันพี่น้องคลิปนี้ คือกินต่อผู้เดียวดอก กินอ่างคนอยู่เนี่ย คลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอีแม่ก่อนแล้วเผ็ดไปฮอดใจดูบ๊ายบายไปแล้วเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อ หน่อย